เนี่ยการปฏิบัติกรรมฐานก็คือเจริญสติปัฏฐานสี่ต้องการให้เรามีสติปัญญา ไว้ที่ตัวเอง ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วเรามีอยู่แล้วเนี่ยเอามาใช้หน่อยได้ไหม ตั้งสติขึ้นมามั่งได้ไหม เช่นสติปัฏฐานสี่ก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานกายจะยืนหรือกายจะเดิน กายจะนั่งหรือจะนอนมีสติกำหนดไว้ทุกอิริยาบถ นี่เรียกว่ากายานุปัสสนา ยืนหนอห้าครั้ง ยังไม่มีใครทำได้เลยยืนออกไปเนี่ยเอามือไพล่หลัง หลับตามโนภาพ ตั้งสติไว้ที่นี่ขมองนี่ขมองตรงนี้ เอาจิกปากลงไปยืน หนอลงไปปลายเท้า ถ้าหากว่าผู้ใหม่เลยเนี่ยยังใหม่ต่อการปฏิบัติยังไม่รู้ให้หยุดจังหวะที่สะดือ ทำให้มันถูกเรื่องหน่อยได้ไหม ยืนถึงสะดือ วัด ถอนให้ใจแล้วก็หนอลงไปปลายเท้าคนละครึ่ง ทำใหม่นะ สำหรับใหม่ผู้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยยังไม่เคยทำ เพราะไม่รู้จะกำหนดอย่างไร ยืนถอนให้ใจที่สะดือ คำว่าถอนให้ใจเข้าใจไหมเนี่ย เอาเข้าใจก็ผ่านไปหนอลงไปปลายเท้า แล้วก็สำรวมจากปลายเท้าหลับตามโนภาพสำรวมจากปลายเท้ายืน ถอนให้ใจพับแล้วก็หนอลงไปตรงนี้ นี่สำหรับใหม่ ห้าครั้ง หนึ่งลงไปสองขึ้นมา สามลงไป สี่ขึ้นมา ห้าลงไปถึงปลายเท้าลืมตาดูปลายเท้า อย่าไปดูที่อื่นอย่าไปดูบางทีครูอาจารย์สอนโน่นให้ดูพรหมโน่น ดูได้อย่างไงต้องดูที่เท้าของตัวเอง ตั้งสติไว้ที่ปลายเท้านั่น ขวา ย่างหนอ อย่าเพิ่งยก อย่าเพิ่งยกตรงนี้ บางคนขวาย่างหนอยังไม่ซ้ายเลยยกไปแล้วใช้ได้เหรอ ใช้ไม่ได้แล้วไม่ได้ผล มันไม่ได้จังหวะจากโคน ทำให้มันถูกหน่อยได้ไหม อาตมาเห็นบางคนทำไม่ได้เลยบางทีเจ็ดวันมาบอกเดินให้ดูเดินไม่ได้ เดินสับสน เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาแหละ อย่างนี้เป็นต้น ต้องขวายกขึ้นหน่อยเดียว อย่าไปยกหมด แต่ก้าวยาวสั้นก้าวยาวจำเพาะ ที่เราก้าวเดินตามปกติอย่างนั้น บางคนมาอยู่สามวันทำไม่ได้เลยอะไรก็ไม่ได้เลยไม่ได้สนใจเลยเนี่ย ไม่ได้สนใจ ถ้าสนใจหน่อยได้มาด้วยศรัทธามาด้วยความเชื่อเลื่อมใสต้องได้ทุกราย ถ้ามาตามเขาไปก็ไม่รู้เรื่อง จะโยมได้อะไร ได้อะไรบ้าง ไม่ได้เลยเดินให้ช้าที่สุด ขวา ย่าง หนอลงพื้นพอดีอย่าเพิ่งยกนี้ อย่าเพิ่งยกไป มันจะไปอดีตหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวซ้าย ย่าง หนอหยุดไว้ก่อนอย่าเพิ่งยก มาถึงจะได้จังหวะ ขวา ย่าง หนออย่างนี้เสีย แล้วเวลาจะชิดก็ขวาย่างติดไป กลับหนอ กลับหนอ กลับช้าๆตรงแล้วยืนหนอยห้าครั้ง เอายืนหนอยห้าครั้ง รับรองได้ผลแน่ถ้าทำตามที่สอนนี่นะ ถ้าไม่ทำตามนี้ไม่ตามตามใจนะไม่ได้อะไรกลับไปแล้ว ไปเชื่อคุณโน้นบ้างเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อย่างนี้เละเพลาดพายไปหมดเลยไม่ได้อะไร แต่ขณะเดินจงกรมเนี่ย มันมีฟุ้งซ่านหยุด อย่าเดินต่อหยุด กำหนดนี่ลิ้นปีนี่ฟุ้งซ่านหนอ ฟุ้งซ่านหนอ อย่างนี้ พอมันฟุ้งซ่านหายแล้วก็เดินต่อไปนะ เอาเมื่อยปวดหยุด อย่าเดินต่อ ปวดหนอตรงไหนล่ะเอาให้ชนะมาให้ได้ปวดหนอ ปวดหนอเสร็จแล้วเดินต่อไป เวลาจะกลับกลับแล้วยืนหนอห้าครั้ง แล้วก็เดินมาจะกลับแล้วยืนหนอห้าครั้ง แล้วก็เดินต่อไปจะทำอย่างนี้ได้ผลแน่ ภายในคืนกับวันเนี่ย เดินหนึ่งชั่วโมงนั่งให้ได้หนึ่งชั่วโมง อย่างนั้น เวลานั่งพองหนอยุบหนอนี่หายใจให้ยาวที่สุด หายใจให้ยาว บางคนนี่กลับไปแล้วบอกว่าทำยังไงพองขึ้นยุบลงพองขึ้นยุบใช่อะใช้ได้เหรอ เราบอกว่าบางทีกำหนด สตินี่นะ รู้หนอรู้หนอเนี่ยให้มันยาว เลยก็เข้าใจผิดว่าพองหนอยุบหนอไปขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย ฟังผิดจับผิดไป เลยก็กำหนดไม่ได้ พองหายใจให้ยาวๆอย่าเพิ่งกำหนดจิต ต้องมันอย่าใช้สติก่อนหายใจยาวๆก่อนให้มันทั่วท้อง หายใจมันเคยก่อน พอเคยแล้วก็หายใจเข้ายาวๆท้องจะพองก็พองหนอ ยุบหนอถ้าพองมันยาวแล้วก็หนอไม่ลงเอาคนละครึ่ง พองครึ่งหนอครึ่ง ยุบครึ่งหนอครึ่ง ได้ไหมเอาไม่ได้พองเสี้ยวเดียว หนอสามเสี้ยว ยุบหนึ่งเสี้ยว หนอสามเสี้ยวเดี๋ยวได้ แล้วหนาข้าวก็พองหนอยุบหนอคล่องแคล่วขึ้น ตรงนี้ทำตรงนี้ นะขอฝากไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะทำอะไรไม่ได้กลับบ้านแล้ว เดินจงกรมไม่ได้กลับบ้านแล้ว แล้วได้อะไรขึ้นมาล่ะ แต่มัวไปนั่งคุยกันจะเสียหายมากจะไม่ได้อะไรเกิดขึ้น นะขอฝากว่า ทำให้มันได้ตรงนี้ พอพองหนอยุบหนอเสร็จแล้วก็ได้ผลอย่างยืนหนอเนี่ยถึงสะดือเนี่ย ถ้าเราทำได้แล้วไม่ต้องหยุดแล้ว ยืนหนอมันจะคล่อง ยืนหนอพอดี ไม่ต้องถอนหายใจเลย แต่คนใหม่ยังต้องถอนหายใจตรงสะดือเพราะเหตุใดเพราะยังไม่เคย ถ้าเคยแล้วไม่ต้อง มันจะคล่องแคล่วขึ้นทำให้มันถูกวิธีหน่อยได้ไหม ก็เวลานั่งพองหนอยุบหนอต่อไป ไม่สบายใจเลยเสียใจแล้วกำหนดเสียใจที่ลิ้นปีนี่ ถ้าดีใจก็กำหนดนะ ถ้ามันปวดเมื่อยตรงนี้เราหยุดพองหนอยุบหนอเอาทีละอย่างเอาชนะให้มันได้ชนะให้ได้ ปวดหนอปวดหนอ ยิ่งปวดหนักยิ่งปวดหนักยิ่งปวดหนักเอาสู้กันต่อไป เดี๋ยวก็เกิดขึ้นตามอยู่ดับไปเวทนาก็แยกออกไป หายปวดเลิก หายเลย แปลว่าชนะ แต่เรามาปวดพองหนอยบหนอ ปวดเหลือเกินหนอปวดหนอ เดี๋ยวกูจะไปห้องน้ำก่อนหนอ แล้วก็มาแล้วก็มานั่งคุยกันหน้าห้องน้ำหนอ แล้วพรุ่งนี้กูจะเดินจงกรมใหม่หนออีกร้อยปีก็ไม่ได้หนอ ไม่ได้อะไรแล้ว อย่าคุยกันนะ ขอร้องหน่อยฮะ จะพูดกันได้แต่อย่าคุยคุยนี่มันสาว ก่อสาวความยาวสาวความยืด ไปคุยกันเนี่ยมาเนี่ยมาต่างถิ่นกันแกอยู่ที่ไหนล่ะฉันอยู่ที่โน่นแล้วแกแล้วอยู่ที่ไหนล่ะฉันอยู่ที่โน่นเป็นไงเรามีครอบครัวอย่างล่ะ ฉันยังไม่มีจ้ะอ๋อไม่ควรมีก็อย่าเลยดูตัวอย่างดิฉันนะคะหัวฉันไม่เอาไหนเลย นี่เห็นพูดมาไม่ต้องนะอยู่ที่กุฏิได้ยิน ได้ยินนะ โอ้นี่ไม่ดีเลยกระซิบได้ยินนะจะบอกให้นะ เชื่อไหม ไม่เชื่อก็นิ่งซะอย่าพูด ว่ากรรมฐานก็ห้ามพูดนะ ทำอะไรให้ได้ปัจจุบัน อย่าเอาอนาคตหรืออดีตมา ขวาย่างเนี่ย สัมปชัญญะปะพะหนอพื้นพอดี อย่าเพิ่งไปยก บางคนขวาย่างหนอยกไปเลยใช้ได้เหรอต้องหยุดจังหวะหน่อยได้ไหม เคยเดินให้ดูไว้หลายเที่ยวเนี่ย ขวา ย่างหนอหยุด ซ้ายค่อยย่างไป บางคนขวาย่างหนอไปนี่แล้วก็ซ้ายย่างหนอไปก่อน เสียจังหวะหมด ถ้าได้จังหวะอย่างนี้แล้วเราก็หลับตาเดินได้เพราะสติมันครบแล้ว ไอ้ที่เหตุที่ต้องให้ตาดูเท้า คือสมาธิยังไม่เกิด ยังมีสติไม่ได้ต้องเอาอย่างนี้ แล้วเวลาดิ่งพระสุธาจิตเข้าถึงขั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่สะไม่ต้องไปดูอย่างนั้นได้ สติมันจะบอกทุกขั้น ทุกระยะอย่างนี้ถึงจะถูกต้อง แล้วพองหนอยุบหนอมันก็คล่องขึ้นไม่ต้องไปเบ่งท้องนะ บางคนบอกลมขึ้นคือยังรุ่งเลยเอายาลมกินต้องสองขวดก็ไม่หาย ก็จะไปหายยังไงแล้วก็เบ่งเอาลมออก เบ่งดันท้องเข้าไปดันอย่าไปเบ่ง ก็ให้ใจยาวๆเท่านี้เอง ไปเบ่งท้องทำไมถ้าโยมตั้งครันนะมันจะออกมานะ เดี๋ยวจะมาออกลูกที่นี่จะยุ่งนะ อย่าไปเบ่งอย่างนั้นสิ ไปเบ่งมันทำไม ก็พองหนอยุบหนอถ้ามันไม่เห็น ไม่ยุบไม่พองมันตื้นมันตื้อกำหนดรู้หนอรู้หนอใช่ กำหนดรู้หนอที่ลิ้นปีเนี่ย สักพักหนึ่งแล้วกำหนดพองหนอยุบหนอมันจะชัดขึ้น ถ้าไม่ชัดถึงสองครั้งสามครั้งให้เดินจงกรมใหม่ ไปเดินใหม่จำไว้วิธีแก้ บางทีไปบอกกันผิดผิดถูกถูก ถ้ามันไม่เห็นจริงๆก็กำหนดรู้หนอรู้หนอหลายครั้งก็ไม่เห็น มองไม่เห็นเลยเพราะว่า สมาธิมันอาจจะดีขาดสติมันจึงไม่เห็น ไปลุกไปเดินจงกรมใหม่ เดินจงกรมหนึ่งชั่วโมงเลยเดินให้แล้วก็มันจะเห็นพองยุบไวขึ้น จึงต้องเดินจงกรมก่อนเสมอแต่โยมที่กลับไปบ้านแล้วขี้เกียจเดินจงกรม บอกหลวงพ่อฉันน่ะกลับไปจากวัดนี่ฉันไม่เคยเดินเลย นั่งตะพึดเดินไม่ได้เลยตะพึดสิ เดินก่อนสิ แหมไม่มักง่ายกัน พอจะเดินได้ก็เดินก่อนถ้ามันเดินไม่ได้จริงๆบางครั้งมัน จำกัดเขตเราก็นั่งไปก็ได้ แต่บางครั้งไม่จำกัดเขตก็เดินจงกรมก่อนเสมอนั่งแล้วมันถึงจะ ดีขึ้น พอเดินจงกรมสมาธิดีนั่งก็จะได้ผลนะจึงต้องให้เดินก่อน นะ แล้วโยมเนี่ยเดินจงกรมได้ดีหมดทุกคนเลยไหมยกมือขึ้นเสีย นะ ได้ แหมบางคนบอกโอ้ยเรื่องเล็กเลยหลวงพ่อคะเรื่องขี้ไก่เรื่องเล็กออกมาเดินให้ดูทีพอออกมาเดินโอ้โห เดินแจ๋วเลยคว้าอย่างนอได้อย่างนอคว้าอย่างนอซ้ายอย่างนอแล้วก็แหม มีลูกเล่นเรียกขวา อย่าง นอ ซ้ายอย่างไม่รู้เอามาจากไหน ไม่ได้สอนอย่างนี้ เลยเป็นโขนไปเสีย นะ ก็เดินธรรมดาธรรมดาแต่ให้มันช้าลงไป เดินตามปกติที่เราเดินนี่เนี่ยเราก้าวสั้นก้าวยาวแล้วก็เดินตามก้าวของเรา ให้มันช้า ยิ่งกับคนเป็นไข้แล้วตั้งสติไปตามนั้นเท่านี้เอง แล้วหูได้ยินเสียงกำหนดยังไงโยม เอาจิตไว้ที่ไหน ถ้าได้ยินเสียงเนี่ยเอาจิตไว้ที่ไหน จิตไว้ที่ไหน เอาไว้ที่ปากใช่ไหม แต่ผู้ปฏิบัติไม่เคย ผ่านไปซะได้ที่ได้เสียงหนอดิ เสียงหนอเสียงใครพูดอะไรเขาด่าอะไร เสียงหนอตั้งสติไว้ที่หูเอาเอาศีลไว้ที่หู จิตมันเกิดทั้งหู ตั้งสติไว้ เดี๋ยวก็จิตมันก็เกิดขึ้นมันก็ดับลง แล้วมันก็หายไป เสียงนั้นมันก็กลับไปหาคนที่พูด เราอย่าไปรับเข้ามา เสียงหนอเขาด่าเขาว่าเขานินทา เราตั้งสติไว้ก็ไม่รับเข้ามาไว้ในจิต จิตก็เบาไม่หนักอกหนักใจ ตรงนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ตาเห็นหนอส่งกระแสจิตทั้งหน้าผากนี่ ไม่ใช่หลับตาพูดกันเฉยๆเอาทั้งปากไม่ใช่ ส่งกระแสจิตอุณโลมมาปยชายเตส่งออกไปที่เห็นรูป เห็นหนอเห็นหนอ เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นต่างอยู่ดับไป ทำไมต้องกำหนดอย่างนี้ ถ้าเราไม่กำหนด มันก็กลายเป็นคนโมหะแต่เราเห็นรูปสวยรูปชอบก็เป็นโลภะ ไม่พอใจก็เป็นโทสะ เราไม่มีสติกำหนดก็เป็นโมหะ โลภะเนี่ยเสียงหนอไม่ชอบเสียงเป็นโทสะ ชอบในเสียงมากก็เป็นโลภะ ไม่ตั้งสติกำหนดก็เป็นโมหะ โลภะเนี่ย ถ้าเราตายขนาดนั้นเป็นเปรต โทสะตายลงนรก โมหะตายไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ออกมาสามประการนี้ ก็ขอฝากญาติโยมไว้ นี่พูดสั้นๆให้เข้าใจ เดินจงกรมก็ขอเจริญพรอย่าให้อย่าอย่าเร็ว ให้ช้าเหมือนคนจะตาย หนักเข้าสติจะได้มั่น สมาธิก็เกิดไวถ้าโยมมีอายุมากเดินมันเซ เซไปทางโน้นเซไปทางนี้เดินไม่ได้เกาะข้างฝาไปก่อน เกาะข้างฝาแล้วก็ขวาย่างซ้ายย่างไปหนักเข้าก็ไม่ต้องเกาะ บางทีคนมีสักเท้า ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอพอสติมั่นคงทิ้งสักเท้าได้ เดินโดยไม่ต้องหวั่นไหวไม่ไม่ ไม่สั่นตัวไม่สั่น เขาหายกันเยอะแยะไป ถ้าสติไม่มีแล้วมาเดินเขาจะเซไปทางโน้นเดี๋ยวลมขึ้นลมลง เดินตั้งใจหนึ่งชั่วโมงต้องให้มันถึงแล้วนะ ว่าแหมตั้งสัจจะไว้เต็มที่ตั้งใจเดินหนึ่งชั่วโมง สามสิบพอแล้วไม่รู้ใครมาบอก มากระซิบที่หูบอกไม่ต้องหนึ่งชั่วโมงแล้วสามสิบเหลือกินเหลือใช้เลยนั่งเลย นั่งหนึ่งชั่วโมง บองหนอ ยุบหนอเอ๊ะเราเดินหนึ่งชั่วหนึ่งชั่วโมงก็ไม่ถึง สามสิบนาทีก็นั่งก็คงสามสิบนาทีเลยเลิกเลยพอกัน เนี่ยมันอย่างเนี้ยแล้วจะไม่ได้เลยเลยแพ้ สอบตก เสียงหนอก็สอบตกไม่ได้กำหนด ปวดหนอ กำหนดไม่ได้แพ้ก็สอบตก สอบตกเขาไม่ให้คะแนนหรอกนะ ต้องชนะจิตมีสติปัญญาถึงจะได้ผลออกมาอย่างนี้ เวทนาเนี่ยมันเป็นอุปสรรค ทำให้ฟุ้งซ่าน บางทีนั่งแล้วมันปวดเหลือเกินนะ ปวดแทบทนไม่ไหวเลย เราก็ต้องทนต้องกำหนดไปปวดหนอ ตั้งสติให้มั่น พอสติดีสมาธิดีไอ้ปวดนั่นมันก็ค่อยๆซาหายไป แยกเวทนาออกได้ แยกรูปแยกนามออกได้ และปวดนั่นมันก็จะไม่ยึดมั่น ไม่เป็นอุปาทานที่จะยึดมั่นในปวดนั้นต่อไปมันก็หายไป ถ้าจิตยึดมั่นเป็นอุปาทาน มันก็ไม่หาย เราค่อยๆทำไปให้โยมทำไปมันจะชนะเขาวันหนึ่ง อย่าให้แพ้ ถ้าเราแพ้เขาเรื่อยเราก็ไม่มีทาง ที่จะแก้ไขปัญหา ถ้าเราชนะจิตใจเราได้ชนะตัวเองได้ก็ชนะคนทั้งโลกเลย ชนะคนอื่นได้แน่นอนถ้าเรายังแพ้ตัวเองอยู่ ไม่สามารถจะชนะจิตใจเราได้ มันก็แพ้คนอื่นตลอดไปไม่มีวันที่จะลืมตาอ้าปากได้ ตรงนี้โปรดชนะใจตัวเอง ในการเจริญพระกรรมฐาน เรียกว่าเวทนานุปัสสนาสาม ดีใจก็เป็นเวทนาเสียใจก็เวทนาต้องกำหนดทุกอย่าง อุเบกขาเวทนาไม่สุขไม่ทุกข์มันก็เป็นอุเบกขามันก็ใจลอยออกไป ขาดสติต้องกำหนดว่ารู้หนอ รู้หนอ จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตเป็นธรรมชาติต้องคิดอ่านอารมณ์ รับรู้อารมณ์ไม่ได้เป็นเวลานานเมื่อเทปบันทึกเสียง เดี๋ยวออกไปทางโน้นเดี๋ยววิ่งไปทางนี้ไอ้จิตเนี่ยมันจะอยู่ที่ไม่ได้หรอก เพราะว่าเป็นธรรมชาติอย่างนั้น เราจะนั่งให้จิตอยู่ที่ไม่ได้จิตมันก็กวัดแกว่งอย่างนี้แต่มีปัญหาอยู่อัน ตั้งสติตามไปดู คิดหนอมันคิดอะไรกันเนาะคิดหนอ รู้หนอ แล้วมันคิดเรื่องอะไรก็กำหนดว่าคิดหนอเท่านั้นเองเราจะให้จิตอยู่ที่มันอยู่ไม่ได้หรอก เราทำไปนานๆเข้ามันก็จะคุ้นเคย สติก็ดีสมาธิก็ดีขึ้นจิตก็ไม่กวนกวัดแกว่งจิตก็ไม่หลอกแหลก จิตก็ไม่ฟุ้งซ่านจะอยู่ภาวะแห่งความสงบตลอดไปแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะ ฝึกไปเรื่อยๆจนให้มันเคยชินให้ใช้เวลาหน่อยไม่ใช่มาวันเดียวแล้วก็จะได้ผลนะ ต้องฝึกไปเรื่อยๆโยมกลับไปบ้านแล้วต้องฝึกด้วยนะ กลับไปบ้านเลิกเลยเหรอ เนี่ยคิดดูที่กลับไปบ้านจะเลิกไหม นะ ว่าไงฮะ ไม่เลิกแน่เลย ยังเชื่อไม่ได้ ยังไม่มีอะไรแสดง เอาละถึงอย่างนั้นก็ตาม อาตมาจะเชื่อเขาไว้ก่อน นะแล้วหน้าตาสวยๆเนี่ยน่าเชื่อนะ น่าเชื่อ กลับไปแล้วก็โอ้โหเจ้าพระคุณเอ้ย โอ้ยดีเหลือเกินจะไปบอกคนโน้นคนนี้บ้างเลยหมดเวลาแหมวันนี้จะทำซะหน่อยโอ้ตีหนึ่งแล้วนี่นอนก่อนเถอะพรุ่งนี้ก็ทำก่อนพรุ่งนี้ก็ได้ พอนอนไปพรุ่งนี้อ่ะทำปั๊บเออต้องไปธุระซะหน่อย ปัญหามีอยู่ว่า จะไปไหนก็ตามเอากรรมฐานไปด้วยจะหยิบอะไรก็กำหนด หูมันก็ฟังอยู่แล้วก็เสียงหนอ ตามันเห็นอยู่แล้วก็กำหนดเรื่อยไปอย่างนี้ก็ได้ ได้ไหมจ๊ะ เนี่ย เสียงหนอ มึงด่ากูหนอ เสียงหนอมามึงด่ากูหนอ สติก็บอกว่ากูจะต้องไปตบมันให้ได้หนอ เอาเลยนะตบเลยนะ เอาอย่างนั้นไหม ฮะ ไม่อย่างนั้นเหรอเอายังไงอ่ะ เอายังไง เสียงหนอเขาด่าโยมแล้วโยมจะทำไง
เขาด่าเราไม่เอาเขาก็กลับด่า เขาเราไม่รับของสิ่งนี้เราไม่ต้องการ
เพราะอะไรฮะ
เพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่ของดีไงฮะ
โอ้โอ้โห ไม่ใช่ของดีเหรอไอ้ที่ด่าเนี่ยนับว่าดีแล้ว อ้าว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 ถ้าวันไหนไม่มีคนด่าเราขาดทุนนะ วันนี้มีคนยกย่องมากอย่าไปเหลิงนะ ถ้าวันไหนมีใครยกย่องมากขาดทุนถ้าวันไหนมีใครด่ามากสักสิบลายนับว่าได้กำไรถึงสิบร้อย จำไว้นะ เสียงหนอเสียงหนอ มึงด่ากูเหรอมึงนินทากูเหรอ เราก็แหมสติดีเหลือเกินนะ แล้วก็ออกไปตบมันสองผัวแล้วกลับมา โกรธหนอ โกรธหนอโกรธหนอไม่ทันกินเนี่ยเลยตำรวจก็บอกเชิญไปโรงพักหนอ ไปเสียละคนละพันหนอ เปล่าล้อเล่นแล้วเผื่อจะเป็นไปได้ก็เอานะ นี่แหละโยมไหมอย่าไปสนใจก็เสียง เห็นอะไรก็อย่าไปสนใจตั้งสติดูไว้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่าไปสน สนใจตัวเองเสียงเขาด่าเขาว่าเขานินทาหรือเขายกย่องก็เสียงหนอให้รู้ไว้ อย่าไปสนใจก็เสียงที่เขายกย่องเขาอาจจะป้อยอกับเราก็ได้ อย่าไปสนใจอย่างนั้น โยมดีมีปัญญาก็ปฏิบัติไปอย่างนั้นนะจะไปธุรกิจธุรการก็กำหนดไปเรื่อยๆเสียใจก็กำหนดดีใจก็กำหนดไปนั่งบ้านใครก็กำหนด ตาดูหูฟังปากนิ่งกำหนดตลอดไป แล้วเราจะได้มีสติปัญญาแก้ไขปัญหาในเมื่อปัญหาอะไรเกิดขึ้นจะได้แก้ได้ จะไม่เศร้าโศกเสียใจ ตลอดชีวิตอีกต่อไปแล้วจะอยู่ด้วยความมั่นคงเป็นสุขตลอดไปนะโยมนะ โยมมีลูกกี่คนล่ะ ฮะ สองเหรอโตยังฮะ
เข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่งคนโตทำงาน
อ๋อคนเล็กก็มหาวิทยาลัยแล้วเล็กกว่านี้มีอีกไหม ฮะ หมดแล้วเหรอ โรงงานปิดแล้วเหรอ เอาละใช้ได้ อย่าไปมีมากสองคนก็พอแล้ว นะ
คนโตก็ทำงานแล้วค่ะ
คนเล็กให้จบนะ พ่อบ้านทำอะไรล่ะ
อ๋อ ก็ทำงาน
ทำงานแม่บ้านก็ทำงาน ทะเลาะกันบ้างไหม
ก็ โตแล้วค่ะขัดใจกันแต่ก็ไม่ถือว่าทะเลาะแต่มีขัดใจกันอะไร
โอ้สาธุ สาธุสาธุไม่ทะเลาะกันแต่ขัดใจกัน ใช้ได้ โตแล้วนี่ไปทะเลาะกันทำไมอายลูกเขา แต่ขัดใจกันเป็นเรื่องธรรมดา
ใจกันมั่งถ้าจะไม่บอกรักจริงก็ สิ่งที่หาที่เขาพูดเรื่องจริงบางครั้งก็มีขัดใจกัน
เหรอ แน่ตอบได้ถูกต้อง บางคนบอกว่าโอ้ยสามีภรรยาฉันไม่ได้ทะเลาะกันไม่ขัดใจกันเลยโกหก อดไม่ได้แล้วต้องขัดใจกัน แล้วโยมอย่าไปขัดใจเขาเลยเนาะ
ก็บางทีก็พูดกันไปสวนกันมาที่ว่าเธอถูกแต่เราก็มันไม่ใช่นะคือด้วยเหตุผลก็ก็จบใช่ไหมคะ
เออ
พูดแล้วก็ต้องเคารพเหตุผลกันทั้งสองฝ่าย
นั่นแน่เอาละให้คะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอ้ต้องเคารพเหตุผลทั้งสองฝ่ายใช้ได้
ถ้าเกิดเขาไม่รับฟังเราก็ไปแล้วขัดใจกันเราก็ไม่ต้องพูดกันให้อารมณ์ดี
โอ้ น่าจะเป็นครูสอนเรื่องนี้ เอออารมณ์ดีให้คุยกันนะ ถ้าอารมณ์ไม่ดีพอเห็นได้นะเราตั้งสติกำหนดนะดีแล้วโยมขออนุโมทนาด้วย วันนี้ก็เวลาจำกัดเดี๋ยวก็พรุ่งนี้จะประชุมพระ พระมาที่นี่ทั้งอำเภอเรากะจะอบรมประชุมกันสู่ร่มกาสาวพัส อันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการแก่ญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายโดยทั่วหน้ากัน ก็ขอให้โยมเอาใจใส่ตัวเองให้มาก สนใจในพระกรรมฐานสนใจการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญามีสติยึดมั่นในตน ชีวิตนี้จะมีแต่กุศล ชีวิตนี้จะมีแสงสว่างทางปัญญาจะได้แก้ปัญหาในครอบครัว ทำอะไรก็เอาตัวรอดได้จากความไปอยู่ชีวิตนี้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดมา ชีวิตนี้จะสมหมายและสมหวังที่เราเกิดมาในสากลโลกนี้เป็นเรื่องธรรมดา เราต้องตกทุกข์ได้ยากด้วยกันทุกคนประสบการณ์กับปัญหาทุกข์ มีด้วยกันทุกคนไม่มีใครที่จะหนีทุกข์ไปได้แต่ก็ขอให้มีความสุขโดยใช้สติปัญญาแก้ไขทุกข์ ด้วยเจริญพระกรรมฐานแก้ไขปัญหาตลอดไป ขอฝากญาติโยมไว้โดยทุนากันก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจบุญกุศลทั้งหลายโปรดประทานพรให้ญาติโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันขอทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขาภละปฏิภาณนาสารสมบัตินึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยกันทุกรูปทุกนามณโอกาสบัดนี้เทอญ